อาการนี้หลัง 4 โมงเย็นวันที่ 16 นะคะ ดูเด็กๆสิคะกำลังกินกัน อร่อยไหมคะ อร่อยไหมคะ ตอบคุณครูหน่อย อร่อยไหมคะ
อร่อยค่ะ
อร่อยค่ะ อายค่ะ ลูกศิษย์เป็นสาว ก็เลยอาย สวัสดีค่ะ สวัสดีค่ะท่านผู้ชมทุกท่าน วันนี้นะคะ หลังเลิกเรียนตอนนี้เวลาเลิกเรียนแล้ว ลูกศิษย์อยากอายด้วยค่ะ เพื่อนเป็นผู้สาวเพื่อนเลยอยากอาย วันนี้พาลูกศิษย์กินตำมะฮุ่งค่ะตำซัวค่ะพี่น้องบึ้งเนาะค่ะ ดูนะคะ เอาจัดการเลยลูกๆ จัดการเลยค่ะ อายทำไมล่ะคะ อายแล้วปิดปากเอากินเลยค่ะ มากินมาแซบน้ำกันด้วยค่ะเด้อ วันนี้ลูกศิษย์ซ้อมกีฬาแล้ว
ครูค่ะทำไมไม่กิน
ก็เลย กินเลยค่ะกินเลย เห็นลูกศิษย์อิ่มคุณครูก็อิ่มใจ โอ้ยยิ้มใส่กล้องอยากอาย แต่ละคน อันนี้น้องใหม่นะคะ รุ่นคุณออมสินแอลลันปัตนะจบไปแล้วค่ะ อันนี้รุ่นป.6 ปีนี้แล้วค่ะ กินเลยลูกกินเลยโชว์อ้าปากกว้างๆใส่กล้องเลย เด็กๆก็จะอายค่ะมีความสุขเป็นสาว
ทำไมเป็นภาษาหัวด้วย
ช่วงนี้ก็ฝนกับบริตกมื้อนี้ค่ะ <laughs> ครูแดงเรียก
อะไรคะ
ไม่ถูไม่ถูครูเห็นอยู่แถวนี้แหละแวบๆ
ไม่มีเลยค่ะ
กล้อง ปิดก่อน
อัมโบไปนะคะ
วันนี้มาเบิ่งด้านนี้มันอาจสิมืดๆแน่เด้อค่ะ ลูกศิษย์ก็ได้ <laughs> อายค่ะเป็นสาวค่ะ แต่ละท่าน เอามาเบิ่งไกลๆเลยค่ะพี่น้อง เอากินลูกกิน ให้ดูแต่ส้มตำอาย พวกหนูอยู่ปอไหนนะบอก ท่านผู้ชมสิคะป.6 ค่ะป.6 เดี๋ยวคุณน้อยจะขึ้นสอน อยู่นะคะ สิ้นเดือนนี้ป.6 ค่ะ รุ่นนี้ได้สอนตั้งแต่อนุบาลเลยด้วยค่ะ อยู่นี่มาวันนี้เลยฉลองอยู่ที่โรงเรียนนี้มา 11 ปีค่ะ วันที่ 16 สิงหา 2554 ครูจะฉลองเลี้ยงส้มตำเด็กๆ เหลือ 4 คนก็เลยเลี้ยง แต่เลี้ยงหมดโรงเรียนบ่ไหว 11 ปีค่ะ ที่อยู่โรงเรียนนี้ไม่ได้เขียนย้ายเลย มีความสุขดีค่ะ เด็กๆก็น่ารักกันทุกคน ไปกินส้มตำมะหุ่งนี่แหละค่ะ มุมเดิมๆ บริเวณโรงเรียนนี่ก็กว้างเลยพี่น้องหน่อไม้ก็หลายช่วงนี้แต่ก็บ่ได้ไปหา แต่เห็นพวกนายซันประธานเพื่อนบอกว่าเพื่อนอยากกินแกงหน่อไม้อยู่ คุณครูครับ แกงหน่อไม้ให้พวกผมกินหน่อยครับ ก็เลยยังไม่ค่อยว่าง กิจกรรมมันเยอะค่ะ เดี๋ยวก็พาเด็กไปแข่งขันนู่นนี่นั่นอีกหลายอย่างหลายรายการ อันนี้เลิกเรียนแล้ว เบาๆ ซ้อมกีฬาพวกหนูแข่งกีฬาอะไร
แล้วก็
ตะกร้อนะคะ ตะกร้อผู้หญิง เบิ่งหน้าดูค่ะ งามด้วยค่ะ อยู่แต่ชนบทกับหน้าตางามเด้อ น่ารัก น่ารักทุกคนเลยเด็กๆ ผู้ชายก็หน้าตาดีนะคะ เด็กผู้ชายก็หน้าตาดี
ตาดี
จิตอาสาสูง โรงเรียนนี้ยอมรับเลยค่ะ
ตาดี
น่ารักทุกคน นี่รองเท้านักเรียนน่ะ ที่ของหลานครูมาให้น่ะ ถ้าใส่ได้น่ะ ใส่เลยเอาเลยแต่เบอร์ใหญ่ถือว่าใหญ่เลยแหละ
เบอร์อะไรคะ
รองเท้านั้นเข้าเม่านี่น่าจะได้
พอกูขึ้นไทยเบอร์แล้วปะแล้วก็
คุยไปค่ะพี่น้อง กำลังไปหาซื้อกับข้าวเมื่อกี้เพิ่งแว้นมอเตอร์ไซค์ออกไป อีกหมู่บ้านนึงเพิ่นเห็ดกับข้าวขาย กระแซบอยู่ได้พี่น้องเลยมีอ่อมขี้เล็ก มีสุปหน่อไม้
น้องทายไม่ใส่ใจ
พอดีเลยคุณครูเจนมาสอยข้าวให้หน่อย
สวัสดีค่ะ
กับข้าวไม่ต้องทำค่ะ ก็จะตำน้ำจิ้มไหม เพราะว่ามีไข่พะโล้กับข้าว มีไข่พะโล้อ่อมขี้เหล็ก แล้วก็ซุปมะเขือ จ้ะซื้อมาเรียบร้อยแล้วสำเร็จแล้ว ของหวานก็มีได้ยันจ่อยค่ะพี่น้อง นางน้อยยันจ่อย ของหวานบัวลอย ซื้อมาบ่ได้หน่อยได้4 ถุง หมู่บ้านที่นางน้อยอยู่นี่ ถ้าช่วงนี้ทำนานี่แหละอาชีพหลักคือเกษตรกรนี่แหละค่ะทำไร่ทำนา ปลูกข้าวแล้วก็ทำข้าวเม่าขายนะคะ เป็นพืชเศรษฐกิจเลยเป็นเศรษฐกิจครัวเรือนเลย
หนูทำเป็น
ทำเป็นอีกเด็กๆนี่ก็ทำเป็น เดี๋ยวปีนี้ก็จะพาออกไปชมตามครกข้าวเม่าอีกถ้าเพิ่นตำ
หนูทำเป็นหมดทุกอย่าง
ช่วงเดือนกันยานี่แหละค่ะ จะได้ตำเนาะกันยา
ค่ะ
ประมาณกลางๆกันยา
ยกเว้นทำใจ
ตอนนี้ข้าวก็เริ่มออกรวง
ยกเว้นทำใจ
ฮะ
ออกบางเจ้าเนี่ยเพิ่นก็เริ่มออกรวงแล้วค่ะ เพราะว่าเพิ่นเฮ็ดไว้เพื่อทำข้าวเม่าขายโดยเฉพาะ
พ่อรู้ไหมแกงปลาหมึกหาเกี่ยวกับเห็ดตัวเดียว อะไรนะเอาเถอะ
ขอบคุณ
เอา
ปลาหมึก
พี่น้องต่างช่องทุกท่านเด้อค่ะเด้อที่เข้ามาให้กำลังใจซึ่งกันและกัน
รถ นี่ไปกินก็ ปลาหมึกอะ
ถ้าน้องน้อยว่างน้องน้อยก็สิเข้าไปตอบคอมเมนต์ตอบอย่างตลอดค่ะ ทุกช่องล่ะค่ะถ้าเปลี่ยนไปได้
กูเจ๊เรียกแล้ว
คุณครูเจน
กลับไม่ได้ค่ะในนี้ อันนี้คือถ่ายรูปค่ะ
ไม่ได้ใช่ไหม
ตัว
อันนี้คุณครูเจนนะคะ คุณครู
คนสวย
คนสวย สายข้าวค่ะ บ้านนางน้อยเอิ้นสายข้าวนึ่งข้าวเหนียวค่ะ ทานข้าวเหนียวคันอยู่บ้านก็ทานข้าวเหนียวเป็นหลัก อยู่โรงเรียนก็ทานข้าวเหนียว แต่สำหรับนักเรียนเราก็หุงข้าวนะคะ หุงข้าวให้เด็กน้อยกิน อาหารกลางวันมีให้ทาน วันนี้กับข้าวนางน้อยหลายอย่างค่ะพี่น้อง ไข่พะโล้ออมขี้เหล็ก ซุปหน่อไม้ใส่หอยอีกต่างหากนะคะ แซ่บเดี๋ยวเพิ่นสายเข่าผู้สาวเพิ่นสายเข่า
ที่ตอนนี้เสร็จ
มาเบิ่งสาวๆกินต่อค่ะพี่น้อง สาวๆ ปอถ้าตำเป็นหนึ่งกะละมังก็คือสิเมิดเลยพี่น้องเบิ่งดู จากสุดสวดเด้อค่ะเด้อเหลือซ้ำนี่ มากินมาแซบน้ำกันเด้อค่ะพี่น้องเด้อ เว้านัวหัวม้วนไปนี่แหละค่ะ ขอบคุณหลายๆสำหรับการรับชมกดติดตามกดถูกใจให้ แล้วก็เม้นให้ ทางที่ดีก็เบิ่งให้จบคลิปและอย่าข้ามโฆษณาก็ดีค่ะ <laughs> เพราะอะไรคะ มันสิได้มีรายได้ใช่ไหม <laughs> ตอนนี้ก็มีแล้วค่ะรายได้ แต่มันก็ไม่ถึงกับเยอะ อันนี้เราให้ฟัง
คิดว่าจะขอสักทีเลย
ก็ให้กำลังใจช่องน้องใหม่ที่แบบขึ้นมานะคะ หลายอย่างค่ะ ช่วงนี้นางน้อยก็ไปเล่น TikTok <laughs> ฮัดเล่นค่ะจะบอกว่าเป็นผู้เฒ่าติดโซเชียล <laughs> นักเรียนว่ายังไงนะว่าสิครูเดี๋ยวก็จะได้เป็นดาว TikTok คนใหม่นะ <laughs> โชคดีอยู่บ่คะมื้อนี้วันที่16 <laughs> ว้าวหยอกๆ ทุกคนมีความหวังค่ะ ต้องให้กำลังใจซึ่งกันและกัน ทุกอย่างมีการเริ่มต้นเด้อค่ะ เด้อช่องน้องใหม่ค่ะนางน้อยก็เริ่มมาจาก20 30 40นี่แหละค่ะ Subscribe หรือคนผู้ติดตามนะคะ แต่ถ้าพูดจริงๆ ถ้ามันมีคลิปที่เปรี้ยงสักหนึ่งคลิปแบบนางน้อยนี่ยอมรับเลยนะคะ คนตามเพราะรู้จักน้องออมสินแอลลันปัดในเพลงเต้นแอลลันปัด แต่บ่ได้เงินเด้อค่ะ ตอบตรงๆ เพลงนั้นเพราะติดลิขสิทธิ์ค่ะ ก็ยังเก็บไว้นะคะ ไว้เป็นอนุสรณ์คนตามประมาณ2ล้าน4 2ล้าน3 2ล้าน4ละมั้งตอนนี้นะวิวยอดวิวเยอะนะคะ พอคลิปเดียวเปี้ยงนี่คนติดตามโอ้ย วันละพันก็ยังได้เลยค่ะ กดติดตามทีนี้ก็เลยมาทำคอนเทนต์ของตัวเองการทำอาหาร ช่วงนี้ก็เฮ็ดมาได้
กุ้งเลยจะหา
6-7 เดือนแล้วค่ะ
กุ้ง
ครัวนางน้อยชาแนลแหละเฮ็ดอาหาร
กุ้ง
คือเราไม่ได้แบบสร้างภาพอะไรนะคะ เราเฮากินอย่างเฮากับถ่ายอันนั้นค่ะ
กุ้ง ตามทะเล
มื้อนี้ เสร็จกับข้าวยังกะถ่าย ตัวนั้นเลยค่ะบ่ได้มาตั้งท้าว่าต้องกินแบบเลิศเรอ perfect อีหยังบ่ได้แม่นค่ะ เหมือนอยู่โรงเรียนตอนนี้เด็กน้อยกะ กินตำบักหุ่ง
มาตำ
พอหรือยังเด็กๆ สำหรับคลิปนี้ก็คือสิพอแค่นี้เลยค่ะพี่น้องคะ คุยกันม้วนๆไป ขอบคุณสำหรับคนติดตามรับชมทุกสู่ทุกคนนะคะเด้อสุขภาพแข็งแรงร่ำรวยทุกคนนะคะสำหรับคลิปนี้สวัสดีค่ะ